เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ทีมชาติไทยชุดใหญ่พลาดดวลสองทีมนี้ในช่วงมีนาคมนี้เคาะทีมใหม่แกร่งยิ่งกว่านะ โดยงานนี้นะผมจากเดิมทีมชาติไทยจะมีคิวทำศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม สอง แมตช์ซึ่งจะพบกับทางคีร์กิสถานและก็มาเลเซีย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกประเทศอุซเบกิสถาน ล่าสุดนั้นเป็นที่แน่นอนแล้วทีมชาติไทยชุดใหญ่จะพลาดอุ่นเครื่องกับทั้ง สอง แมตช์เดือนมีนาคม ทั้งคีร์กิสถานและก็มาเลเซีย โดยมาเลเซียจะบินสู่ประเทศสิงคโปร์ทำศึกสามเส้าอุ่นเครื่องกับทางสิงคโปร์และก็ฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม พร้อมกับมีการรายงานมาว่าทีมชาติไทยเตรียมวางคิวอุ่นเครื่องใหม่ สอง แมตช์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ โดยเลือกที่จะอุ่นเครื่องกับทางทีมใหญ่จากตะวันออกกลาง ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ และจะมีการประกาศชื่อทีม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันขึ้นอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ ทั้งสองแมตช์นั้นจะมีการแข่งขันที่ประเทศไทย เพื่อเลี่ยงการเดินทางในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ โดย ฟีฟ่าเดย์ สอง แมตช์เดือนมีนาคมนั้น แฟนบอลไทยจะได้เห็นทีมชาติไทยชุดเต็มอย่างแน่นอน เรียกตัวผู้เล่นเข้าสู่ทีมอย่างเต็มรูปแบบ โดยการนี้เพื่อจำลองเกมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับเอเชีย ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ส่วนทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี จะเดินทางเข้าสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำศึกดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง พบกับทางโครเอเชีย และก็กาตาร์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นทีมไหนยังลุ้นอยู่เช่นเดียวกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทียบสถิติทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปี ภายใต้การนำทัพของซัปมาดอร์ บาริโลกราเซีย จะจบลงด้วยรองแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา แต่เมื่อกางสถิติที่น่าทึ่งของผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้ ซึ่งเป็นสถิติที่นักเตะญี่ปุ่นมักจะทำได้อยู่เสมอ และก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ คือสถิติการวิ่ง โดยทีมชาติไทยชุดนี้มีสถิติการวิ่งระยะทางมากกว่า สิบ กิโลเมตรต่อเกม โดยเฉพาะสถิติในเกมพบกับทางเวียดนาม ที่คณะคำยกมีสถิติการวิ่งไกลถึง สิบจุดเจ็ด กิโลเมตร เกิกพลอาปรัม เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งทางชนาธิปสงกสินเคยเปิดเผยมาว่าหนึ่งเทคนิคในความสำเร็จของฟุตบอลญี่ปุ่น คือต้องมีการวิ่งต่อหนึ่งเกมไม่น้อยกว่า สิบ กิโลเมตร นั่นเองครับ อย่าว่าแต่เกิกพลเลย งานนี้คนที่สาม วาริชชูทองก็ เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร อนุศักดิ์ใจเพชร แปดจุดแปด กิโลเมตร และก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย แปดจุดแปด กิโลเมตร เช่นเดียวกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจแปนเปิดสถิติชนาธิปสุดเจ๋งฟอนตาเล่นัดเมื่อวานนี้ โดยการนี้ทางโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่แห่งทัพอาซูโรเนโรส่งชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ห้า เกมติดต่อกันแล้ว ซึ่งทางคาวาซากิฟอนตาเล่นั้นเปิดบ้านเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ไป สองต่อหนึ่ง บนถิ่นสนามโทโดโรกิสเตเดียม ล่าสุดสื่อด้านสถิติลูกหนังของทางญี่ปุ่นได้เปิดสถิติสุดเจ๋งในเกมนี้ของทางชนาธิปดาวรุ่งทีมชาติไทยดังต่อไปนี้ โดยสถิติน่าสนใจของชนาธิปนั้นมีการจ่ายบอลแม่นยำในพื้นที่สุดท้ายสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากเป็นอันดับที่สองของทีม โดยการนี้ลงสนาม เจ็ดสิบหก นาที ผ่านบอล หกสิบเจ็ด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบสาม ครั้ง มากเป็นอันดับที่สี่ของทีม ผ่านบอลสำเร็จคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลแม่นยำในพื้นที่สุดท้าย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มากเป็นอันดับที่สองของทีม ครอสบอล หนึ่ง ครั้ง บอลยาว สอง ครั้ง โอกาสยิง หนึ่ง ครั้ง ชนะการดวลพื้น เจ็ด ครั้ง การเคลียร์ หนึ่ง ครั้ง ระยะทาง เก้าจุดสอง กิโลเมตร สปรินต์ สิบหก ครั้ง ซึ่งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ชนาธิปสงกสิน เตรียมจะช่วยคาวาซากิฟอนตาเล่เยือนถิ่นกัมบะโอซาก้าในวันที่ หก มีนาคมนี้ ที่สนาม พานาโซนิกสเตเดียม ชูอิตะ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจชนาธิปสงกสินของเรากันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า อัปเดตตารางคะแนนวีลีกแมตช์ล่าสุดโค้ชซิโก้ในครั้งนี้ โดยทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย นำทีมฮองอัญญาลาย ลงสนามนัดที่สองของฤดูกาล เปิดบ้านเสมอกับทางฮองลินฮาตินไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่งผลให้ฮองอัญญาลายทีมของโค้ชซิโก้ลงสนามไปแล้ว สอง นัด เก็บไปแล้ว สอง คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนในครั้งนี้ โดยอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นไฮพง มี หก แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับสองเป็นเวียดเทล มี สาม แต้ม แข่งไป หนึ่ง นัด อันดับสามเป็นซองลำเหงียงอัน มี สาม แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับสี่เป็นบินเดือง มี สาม แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับห้าเป็นของบินดิน มี สาม แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับหกเป็นดานัง มี สอง แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับเจ็ดเป็นฮองอัญญาลาย มี สอง แต้ม แข่งไป สอง นัด อันดับแปดเป็นไซกอน เอฟ ซี มี หนึ่ง แต้ม แข่งไป หนึ่ง นัด อันดับเก้าเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี แข่ง หนึ่ง นัด มี หนึ่ง แต้ม อันดับสิบเป็นนำดิน แข่งไป สอง นัด มี หนึ่ง แต้ม อันดับที่สิบเอ็ดเป็นหองฮองลินฮาติน แข่งไป สอง นัด มี หนึ่ง แต้ม อันดับสิบสองเป็น ฮานอย เอฟ ซี ยังไม่แข่งนะครับผมแล้วก็มีศูนย์แต้มและอันดับที่สิบสามเป็นของ เอฟ แอล ซี ทาฮอยแข่งไปหนึ่งนัดตอนนี้ยังไม่มีแต้มเช่นเดียวกันสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโค้ชซิโก้นั้น มีคิวนำทัพของอัญญาลาย มีนัดบุกไปเยือนซองนำเลงอันวันวันที่หกมีนาคมที่ถึงนี้ ใครเป็นแฟนโค้ชซิโก้นะผมก็ไปติดตามกันได้นะฮะและก็ไปให้กำลังใจโค้ชซิโก้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นำเป็นจ่าฝูงเลยนะฟอนตาเล่เปิดรังเฉือนอุระวะสองต่อหนึ่งชนาธิปตัวจริงเล่นเจ็ดสิบห้าที โดยฟอนตาเล่ซัดไปสองประตูนาทีที่สองแซงเฮอุระวะเรดไปสองต่อหนึ่งขณะที่ทางเจชนาธิปสงกสินออกสตาร์ทตัวจริงได้อย่างต่อเนื่องได้ลงเล่นมากกว่าเกมที่ผ่านมาหลังเกมนี้ลงเล่นไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าที โดยวันพุธที่ผ่านมามีการแข่งขันฟุตบอลเจลีกหนึ่งนัดที่สองคู่ระหว่างคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมอันดับสองของตารางคะแนนเปิดรังพบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนณสนามคาวาซากิโทโดโรกิสเตเดียมเวลา เจ็ดนาฬิกา โดยเกมลีกนัดล่าสุดทีมเจ้าบ้านคาวาซากิฟอนตาเล่บุกไปเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ไปสองต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนอุระวะเรดแพ้คาบ้านกับทางกัมบะโอซาก้าไปศูนย์ต่อหนึ่งโดยเกมนี้ฟอนตาเล่นำทีมมาโดยโทรุโอนิกิกุนซือส่งแข้งหลักลงเล่นอาทิเช่นยาสุโตะวากิซากะโชโกะทานิกุชิเลอันโดจามิเยาและชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันรวมทุกประการส่วนทางอุระวะนำทีมมาโดยริคาโด โปรตุเกสกุนซือของทีมส่งแข้งหลักลงสนามทั้งทางอาซุกิ อิโตะโยชิโอะโคอิซุมิ อาตารุ เอซากะ ทาคาฮิโร่ อากิโมโตะและก็อเล็กซานเดอร์ โช โดยเกมครึ่งแรกนั้นเป็นทีมเยือนที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากทางทาคุยะ อิวานามิที่ได้ขึ้นโขกเป็นประตูให้อุระวะออกนำไปก่อนและก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เริ่มมาครึ่งหลังเจ้าถิ่นเร่งเครื่องเต็มที่กำลังจะเปิดเกมบุกอย่างหนักจนมาได้ประตูตามตีเสมอจากจังหวะเตะมุมของยาชุโตะวากิซากะเปิดมาให้อิเอนากะมงเข้าไปช่วยทีมตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง ถัดมาอีกสองนาทีนาทีหกสิบสี่มิกิยามาเนะได้ซัดเต็มข้อด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษบอลเสียบสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงามชาวบ้านออกนำไปก่อนสองต่อหนึ่ง นาทีที่เจ็ดสิบหกชนาธิปสงกสินดาวรุ่งชาวไทยถูกเปลี่ยนตัวออกตามเทคนิคของทางโค้ชโดยช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเก้าสิบนาทีคาวาซากิฟอนตาเล่นั้นเปิดบ้านเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ไปสองต่อหนึ่งทำให้สถานการณ์ล่าสุดในลีกคาวาซากิฟอนตาเล่แข่งไปสี่นัดชนะไปสามแพ้ไปหนึ่งมีเก้าคะแนนรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนชั่วคราวส่วนอุระวะเรดไดมอนด์ยังมีหนึ่งแต้มเท่าเดิมจากสี่นัดรั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมถือว่าทีมออกของทางชนาธิปนั้นก็เกือบแย่เหมือนกันแต่มาได้ประตูช่วงสุดท้ายสองลูกถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ